สวัสดีครับพี่อาร์มเองครับวันนี้พร้อมจะมาวาดเล่นกับพี่อาร์มกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์กันเลย มากันที่โจทย์ประจำวันนี้กันนะครับก่อนอื่นพี่อาร์มก็จะวาดโจทย์ขึ้นมาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าน้องๆจะทายถูกกันหรือเปล่าว่าโจทย์นี้คืออะไร เอ๋ดูแล้วน้องๆทายกันถูกไหมครับว่านี่คืออะไร จากโจทย์เนี่ยดูๆไปแล้วเอ๊ะมันจะเหมือนกับกำลังมีเด็กสักคนหนึ่งกำลังยืนอยู่แล้วก็ถือสายยางพ่นน้ำหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าใช่ก็แสดงว่าเขากำลังขมักเขม้นในการฉีดน้ำเลยล่ะครับนี่แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่แบบที่เราคิดแล้วก็อืมไอ้เจ้าสิ่งที่พ่นน้ำออกมาแบบเนี้ยอาจจะไม่ใช่เด็กยืนต่อท่อสายยางก็ได้ใช่ไหมล่ะครับงั้นพี่อาร์มคิดแบบนี้ครับคิดว่าเจ้าสิ่งนี้น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ น้องๆทายกันถูกไหมครับว่าเจ้าตัวนี้คืออะไร อย่าบอกนะครับว่าคือผีเสื้อไม่ใช่นะครับแหมเจ้าตัวนี้ก็คือ ช้างครับโอ้โหเจ้าช้างตัวใหญ่กำลังพ่นน้ำอยู่นั่นเอง เราก็วาดช้างลงไปแบบนี้ และแน่นอนนะครับก็อย่าลืมใส่งวงใส่งาให้ครบด้วยนะฮะแล้วก็อ้ามพี่อาร์มขาดหางช้างครับหรือจะมีคนกำลังเป็นควานช้างอยู่ก็ได้จากนั้นก็ เพิ่มเติมให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นเช่นมีหยดน้ำที่ไหลลงมาแบบนี้หรืออาจจะเป็นลำธารครับที่เจ้าช้างนั้นกำลัง สูบน้ำขึ้นมาพ่นน้ำเอ๊ะมีปลาโผล่ขึ้นมาด้วยไหมครับเนี่ย อืมนั่นก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับอ้าวเรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายแล้วใครชอบใจอย่างไรไปลองลงสีกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเอาไว้ก่อนนะครับจะได้กลับมาเจอกันบ่อยๆแล้วมาวาดเล่นด้วยกันนะครับ